สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้องนี่ยำแรงๆเฮ้ยมื้อนี้ต้องคือเลิกงานค่ำแท้เฮ้ย ฮะ
ข้าว
พาวเออพาวยังไงมันแล้ว
เออ
ไฟเผากะ ไฟเผากะนะหมอดำบ่
อ่ะ
อืมเอออันแล้วเบิดแล้วยังตั้งแต่ตั้ง นี่ สองสี่หกแปดเก้าเออยังเก้ากล่องผู้เกือบพ่อผู้แล้วนี่เนาะในห้องกับปูแหละบ่ลุงหรือยัง เออยังแต่ในห้องบ่พ่อก็ยังหน่อย กระเบื้องนี่ อืม นี่ใช่เฮ้ยหน่อไม้ตัวน่ะ
แบบ ชอบก็กับดาพี่น้อง เออให้คำแบบของไก่นะครับ มันต้องดำ มันหนักเออมันใกล้อะไรอีรอนี่เออคิวไทยไป
บ่
ทางว่าขี่รถไป
เธอน่ะไปกับไผเธอน่ะ
ไปกับคำได้นะ
เนี่ยข้างหัวเช้าจ่อยเสีย
จะ เจ้านานเธอนะฮะเขากันกับอันบอดาบานา
เออ เครื่องสอบ
อืม สองคนน่ะได้เครื่องสอบ
เออเจดำอืม จะแสดงสองสอบเต็มเบิด
สีดำสีดำบ่ได้ไปทางใด
อ้าวเขาคือได้ร้ายเสียเสย
ห้าเขาสามคนนะเสี่ยวเสี่ยวกับห้าสาม
ไผ เออแม่เสี่ยวห้าซอย
อืมสองคนเออ ไม่ไล่ไม่หาเรื่องเอาตรงอย่าง
เชียไปไซอันนี้นะ
ของดาวของดาว
อันนี้นะสิไปให้บอดาบานาท่านได้แบ่งกันหน่อไม้นะ
เออ
ตายไปเบิดมือ
ได้บ่ไล่เออ
อืมหากสะออนนั่นลิเป็นตาสะออนพี่น้องมึงแน่หน่อไม้ใหญ่
ไปบนมือเออ พอเดียวเออ
ก็เดียวแต่เฮ้ยอันนี้นะ
เออ
อื
สี่อันปันผู
ม
ปันผูกับเขียนว่าเออสิพาวขึ้นว่า
อืมเผาสุก
เจ๊แสดงว่าเดี๋ยวมาแบ่งนุ่งสูงนะสอง
อุ้ยเผาสุกแล้วใช่ มา นั่นเลย
เราลงลงคลิปซับมือนี่
อืมหน่อไม้หากหน่อไม้น่ะลายบ่เฮ้ย
โอ้ลาย
มันหักเอามาบ่ได้บ่
สำคัญบางนัก
ข้าวสมวยได้เฮ้ยได้ลายบ่
คือเครื่องซ้อมสำคัญบางนักไม่เอามันหนักกับสันเนาะ
ตัวใหญ่แห้งกับหอยเอา
เออสักวันหาเอาเต็มสอบแล้วเออมันมันหาเอาเอออันนั่งข้าวด้วยสันเอา มาสอบว่าม้วนม้วนหรือว่านะ
อืม
เฮ็ดไปน้ำซับไปน้ำเฮ็ดไปน้ำซับไปน้ำ อืมเฮ็ดไปลำนาน
ข้าเจ้ายาหลัดและ
อย่าแล้ว
ยาและ
อืม เกี่ยวกับสาวสาวขยะแล้วนะ
อืม
แต่แล้วเขาไล่คำติดเซ่เลยขลัด สิบปี
เสียสิพันคนหนึ่งหรือว่าเบิด
บัดบัดบั ประธาน
อืม
จะคนให้ไปนะ
ว่าปากา ตุยบุคคลคนกับเมียดาวคอย
สะปุยผัวเมีย
อืม
เก้าคน
เก้าคน
อีเอิญผัวเมีย
ปุยไปผู้เดียว
นะ
ปุยไปผู้เดียว
เออผู้เดียวอีกคนหนึ่ง
อืมอีปุยผัวเมียอู้
บออีปุ้ยผู้เดียวบุคคลกับเมีย กับดาวคอยสองคน เยอะกับผัว เยอะกับผัวเก้าคน
กูว่ากูว่ากันเก้าคนนี่คันบัก ดาวบ่ไปนี่แม่นขาดผัวอีปุ้ย คันบักดาวไปว่ะ
อืม
เก้าคน
เมื่อตอนนี้คนมาสั่นนะ เออเมื่อตอนนี้อะไรเพื่อนเราเที่ยงคืน
ข้าข้าเจ้าถามบ่ว่าบ่เท่านี้นะ
นะ
ข้าเจ้าถามบ่
บอสว่าภารกิจนั่นแหละอืม
อืม
เมื่อตอนนี้บางคนไปเออ อ่าใช่ป่ะเขาไปหลายคนสั่นจะแล้วประจำเขาว่า ไอ้จะสลัดจะไปน้ำเหรอคือสมอ
ดูน้ำใส่กะ
เออ เนี่ยเล่นกัน
อืม ดูน้ำใส่กะหาก็ได้สองให้
เอาเขาเขามันแดดนะเออ
อันเท่านี้เฮ้ยหน่อไม้น่ะ
อ่าไปกับไก่เนี่ย ก็ทาน
ยังสี่อันนี่มึงน่ะ
เออกินเบิร์ดเลยเว้ย
ไปสะกวงไก่
บ่มึงไปเบิดมือน่ะได้เฮ้ย
เออ
พี่น้องหน่อไม้มันไปเบิดมือ
ไปกินน้ำเขาได้ปันกันนะอืม มันโบราณนะเออเขาเข่งสอบสองคนนะอะไรแล้วของเราหาอะไรสั่นนักสั่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
หาว่าไปหาว่าเอารถไถลง
สี่
หากว่าเอารถไถลงเซ่แล้วก็ห้ามมาใส่รถไถไว้แล้วก็ไปเอาอีกกัว
ไปลง ประหาร ประมาณ วันที่
พี่น้องเอ้ยเบิ่งหน่อไม้นางไปฮอดบ้านดอนยานงนางได้หน่อไม้สี่อัน
แล้วก็ผมดาวนะเว้ย สองคนพี่น้องเอ้ยเออสันไปกินเบิร์ดเออ
อืมแม่นความนาง
นักบัสได้เคยแห้งหรอกพี่น้อง
อืม
แม่ไปพูดกับแม่จะกุ้งคาอยู่ว่านักขีดพร้อม
นางอยู่ที่ได้เหลือแห้ง
อืมเฮ้ยเองเหรอว่าโตกันสิได้เป็นกระสอบบักใหญ่ๆมา ของอันของอ้ายโทรไปว่าได้ผู้ละสอบสองสอบว่าซั่น
จะจากสองสอบเต็มวัดของเขาของเขาสี่หาคนของหาสิได้เออ
อืมขนาดได้สองสอบเว้ย
เออ เจ้าว่าสองคนเนาะคุณวิสอบคุณซับเนาะ จะถ่ายคลิปจะถ่ายนั่นถ่ายนี่เออ
อืมได้จักขีบไปมื้อนี้นะ
ถ้าสี่คลิป
หากบ่ทันได้ลง
แล้วลงมือถือลง
มื้ออื่นยังเอาลง
อืม
อืม
โอเคลงบนนี้เออม้วนม้วน
กินข้าวกันยังเคยไป
ว่าตอนนั้นตอนหามากับแกดไม้ซึมกันอีกแต่บ่ให้ตำหูครับ
อืม
กินซี่นะครับ ทอดเขีย
อืม
ประแดก
ไปจักโมงมื้อเช้านี่นะ
หาโมง แต่รถเที่ยงคืน
เฮ้ยมืออื่นโตบ่ไปอีกสิ
แต่
หาหน่อไม้เด้
ใช่
ไปกับเต้งแล้วมึง
อืมเมาแท้ๆสร้างก็ได้
ใช่
เอาบ้านเราอีกแล้วเราจะลงแล้ว
สิแล้วแหล้วเนาะยังแต่ในห้องเอออัน
ไปพาไป
ประตูน่ะระดับพุ่นบ่ลุงจังชีวิตกระเบื้องน่ะ
ไปลงที่ปะ
อ้าวกับไปทุกบ้านเขามันก็บ่ลงเลย
อืม
แล้วแหละพี่น้องยังแต่ในห้อง เมื่อวานนี่นะหยุดบ่เมื่อวานนะลุง
ถ้าประชุม
เออ
นั่นบ่ได้เฮ็ดเลยโอ้ย
ถ้ามันสั้นก็แล้วแหละเนาะ
แล้วแล้ว
อืม
หาหาเสย หนักถ้าเขาหาเพราะว่าคือ เรื่องขาดกัน
พอดีกระเทินเนาะ เคาะลง บ่ต้องให้มันมีร่อง <laughs>
ปูนตกปูนเรือลาย ยอดกอยลายตัว
อืม
เออมันบ่กิน
ฉีดได้เขาฮอดในห้องบ่ได้น่ะเนาะลุง ปูนยังลายเติบอยู่นอกอะ
แก้ไม่ต้องเผ็ด เยอะเลย
หนามาแอะ
แอบหยัง
แอมคั่วนี่
นี่ พันพา
หมางอันนี้ใส่
พันเก่า
เมื่อล้างอันนี้
หมางมันเห็นหยัง
โอ้ยบ่มีใครอยู่เอาบ่ให้ปัวกินคือกัน
อืม
เจ๊น้อยมันดอกไฟกับบ่กล้าสุด
นะมันขายได้ ไปสั่งกระทั่งกัน
เมียนให้ชาวจ่อยอยู่กับผัว นะเฮ้ยจ่อย เอาผัวมาอยู่เพื่อนหลังน่ะ อืม
มันแก้มาสั่งกินมัน
นาง นางไปเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเอ้ยได้ดอกไม้สี่อัน โคตรตลกเลยสาวจ่อย
ยากไปเลยนะ
ก็นั่งหลุดลิ้นเด้ออันนี้นะ
อืม คุณพนะ
สะตาสะอ่อนเนาะเฮ้ยหน่อไม้ฮะนะ
บริอึด
อืม
บ้านข้าข้าแล้วก็ได้กินนี่ครับบ้านข้า มันก็เช่ได้
บ่ได้อึดได้สิอัน
<laughs> เนาะบ่ยอดว่าหน่อไม้บ่อึดได้สี่อันยอดเอ้ยเบิ่งแน่เมียน่ะยอด
เขาเออ เขา
คันแนวนี้น่ะสิเอาเห็ดเมียอยู่
บ่อึดอยู่แล้วเออเขา
ก็เหลือสี่อันนี่ลีได้ในกระถางหมอน่ะ
อย่าได้เยอะเลยบ่กุ้มแรงกุ้มง่าย
เพิ่นน้อยสี่อัน
ไปเบิ่มือนะไปสี่อันน่ะ
ทำไมบ่อึดได้สี่อัน
เออบ่กุ้มแรงกุ้มง่ายก็แน่นี่เช้าเต้งถึงลูก หัวนั่นนี่บ่ต้องเอา
ไปหาผมได้ก่อน
อืมมันไปมันสิมื้อหน้า
เออ เออมือหน้า
โอ้ยมันมานกับมาแหว่เอา
บอมัน มันโทรหาแล้วมันส่งเราก็ถึงมาคนละร้อย
อืมไปเบิดมือเบิดเว้นนางน่ะแบ่งให้หมู่เบิดพี่น้องเอ้ยนางน่ะเอาหน่อไม้สี่อัน ดูเรื่อง จำสีแกงแหละสี่อันน่ะก็ได้ ยอดเอ้ยค่ำเลยยังกอยปูนลายอยู่เปิดไฟตี้กันบ่เห็นหุงกันนะ
อืม โอ้ เบิ่งก้อยปูนเนี่ย งาน เก็บเศษก้อยปูนลาย
ว่านี่เขาพูด ป่า
สิตัดอันนี้ประตูบ่ได้แล้ว
อืม
ปูกับไปใกล้ลายไปแล้วนี้ ตัดไม่ได้
ตัดประตูขึ้นบ่ลุง
อืม
ถ้าบ่ตัดมันผันอันนั้นบ่ได้เนาะ
อืม
ยังสามสี่คู่ผู้บ่ยอดอยู่นอกนะ ยังสองคู่แหมยังสองคู่ อยู่ในกระซองเป็นสี่
ถูกแล้วแล้วมันอืม
กระเบิดแหละสิไปปูนี่ใส่เนาะ
เดี๋ยวไป โอ้
เอามาเทให้นางหมองล่างถวยพี่ตี้มันยังบ่ลายก็ได้ ยังสองคู่หนึ่งก็ไปเทลาดหมองล่างถวยหายอดเอ้ย ไปคิดอะไรมากมายปูนสองคู่
เก็บเอาของนี่
จัดไปโลด
เก็บของล่าง
ปูนซอจ่อยนะ <laughs> เจ้ากินแซ่บ นี่มาเทหมองล่างถวยนี่สองคู่กะลูบไปได้บักลาย มันปูนเรือ ปูนเรือผัดปูเขาไปในบ่ได้ที่มันสิเปิดประตูบ่ได้ อืม
บู้กูสินอนนี่เนาะสามันสิขาด
ลาแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี